วันนี้พวกเราจะไปช้อปปิ้งที่ pet shop ในญี่ปุ่น เพื่อเป็นของฝากให้กับหมาแมวที่บ้านกันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า pet shop ที่ญี่ปุ่นจะต่างจากที่ไทยยังไงบ้าง
ไม้ตกเต็มเลย
อะไรอ่ะ เออใช่มือมันชอบก๊อบแก๊บ
อันเนี้ยดีมากทุกคน
ส้ม อยากได้อ่ะ โอ้โหดูจิน ดูจินดำเลย โอ้โหไปญี่ปุ่นมามีอะไรบ้างเหรอแม่ โอ้โอ้โหรีบนั่งเลยอ่ะ โอ้โหตาตาประกายเลยอ่ะ เมอโอ้โหเมอ
อันนี้ไม้ตบแมว
ไหน
แน่เอาทีละชิ้นเลย เหมือนเป็นพวก ดี ไอ วาย พวกของเล่น เอ้ยไม่พวกแบบงานประดิษฐ์
อะไรนะ
เหมือนพวกงานประดิษฐ์
ใช่ งานคราฟต์ ดี ไอ วาย ทั้งหมดเลย
แล้วหมามันเกี่ยวอะไรอะหมาเป็นหมาประดิษฐ์
เราเริ่มจากหาร้าน pet shop ที่น่าสนใจ แล้วก็มาเจอ pet shop หนึ่งที่อยู่กลางชิบูย่า ซึ่งจริงๆเราเคยมาแล้วนะ แต่ว่าคิดว่าของมันน่าจะอัปเดต เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับว่า gadget หมาแมวเนี่ยจะต่างจากที่ไทยยังไงบ้าง ของอยู่ชั้นหกเพิ่งถึงชั้น สอง เอ ก็โดนหลอกล่อด้วยของเล่นละ
ซีเอฟ
น่ารักว่ะ เหนื่อย
เหนื่อย อุ้ย
ทุกคนนี่ อันนี้เป็นแบบโมเดลสัตว์ เต็มเลย นี่นะครับ เอ้ย หยิบไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกคนอันนี้มันคืออะไร นี่ดูดิ ต้องว่ามันคืออะไรอ่ะ
น้ำหอมวะ
เท่ดีว่ะ เป็นหมาแช่อ่างจากุชชี่ ถึงยัง ถึง pet shop ยัง อันนี้โซนอะไร
พวกของครัวของใช้ในครัวอุปกรณ์อะไรเงี้ยพวกดริปกาแฟอะไรเงี้ยคือมันดีมากเลยอ่ะมันเยอะ
เครื่องครัว เยอะ ทุกคนว่าจะถึง pet shop ไหมวันเนี้ย ไปทุกชั้นเลยอ่ะ คนนั้นอ่ะ
ตาลายอ่ะขอเวลาแป๊บอันนี้น่ารักเนาะ
อืม เอาไม่ซื้อเหรอ
ใช่ จะกลับเอาแบกกลับยังไงวะแต่อยากได้นะอยากได้หลายอย่างเลย
ไปซื้อเหอะมันน่ารัก
<laughs>
กับแมวด้วยเนาะ น่ารัก ผ่านไป สองชั่วโมงยังไม่ถึงชั้นหกนะครับ
อย่าวน
และแล้วเราก็ถึงชั้นที่หก อ๋อ นี่ หก ซี
เหมือนเคยมาเลย
ถึงแล้ว ชื่อร้านว่าเพชร เพชรเฟิร์ส อยู่ อยู่ หก ซี นะครับ โตคิวแฮนชิบูย่า นี่ของเล่นเพียบเลย จะซื้ออะไรไปให้ลูกสาวดี เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่า
เอาโบ
Pet Shop ที่โตเกียวเนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้าง ตรงนี้เป็นป้ายชื่อป่ะหรืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นป้าย ป้ายทองเหลือง ป้ายติดตู้ไปรษณีย์นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นป้ายห้อยคอ แต่ตอนนี้ส้มกำลังจะซื้อของไปให้ลูกสาว อะไรอ่ะ
เอาปะ
เอาเอา มันแบนไปไปเปล่าวะ
เออดิ
เวลาส้มเลือกของเล่นเลือกจากอะไรบ้าง
ความชอบของหมา ท
ถ้าเกิด
ี่บ้านจะมีแค่สองตัวถึงสามตัวเท่านั้นที่เล่น
อืม อืม
อย่างการ์เด้นนานๆจะเล่นทีก็จะชอบผ้านิ่มๆไม่มีน้ำหนัก
การ์เด้นชอบผ้านิ่มๆ เชด detail
แต่ว่าถ้าเป็นสนิมหนิมจะชอบปี๊บ
หนิมชอบกัดหาปิ๊บปิ๊บใช่ไหม เอาให้
ปี๊บ แต่ว่าอย่าเป็นของเล่นที่หนัก
ชอบเบาๆ แต่ว่า
เบาแต่ต้องมีปี๊บ
แต่ปิ๊บต้องเสียงดัง
merle ไม่เน้นปี๊บ merle เน้นผ้า ตุ๊กตาผ้า
อย่างสนิมเนี่ยมีชอบ character ไหนที่ชอบเป็นพิเศษปะ
ถ้าชอบสุดจะชอบ
ไดโนเสาร์อะ
ไดโนเสาร์ แต่ชอบอันเนี้ย มันมีปี๊บทุกอัน แต่เราเอากลับยังไง เอาขึ้นเครื่อง ไอ้ merle ชอบ
เหรอ
มันชอบแก้เชือกอันเนี้ยพี่ยศ
ความอัจฉริยะของลูกสาวผมนะครับ ต้องซื้ออย่างนี้ไปแล้วเขาสามารถแกะออกมาให้
เป็นเส้นเดี่ยวๆแยกกันได้
เส้นเดี่ยวๆอ่ะเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะได้อ่ะ ไอ คิว เหลือ
ไอ้ merle มันชอบอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อเออใช่มือมันชอบก๊อบแก๊บ
ผ้ามันนิ่มๆ อย่างเงี้ย
มันต้องมีถุงข้างในพลาสติกข้างใน
แล้วก็ปี๊บใหญ่ด้วย เขาไม่ห่วงปี๊บ พี่ก็จับปี๊บเบ้อเร่อเลย
โอ้อันนี้หนิมชอบคลิปเยอะๆ กุ้งเทมปุระ
อันนี้มันมีปี๊บสองอัน เฮ้ยมันเป็นหมวกว่ะ
อันนี้เป็นพวกหมวกแบบอัศวินอะหมวกอัศวิน
แต่มันมีปี๊บนะ มาเราลองเข้าไปข้างในดู
อ่ะ
ไม้ตกเต็มเลย
ทุกคนนี่แถบไม้ตกแมวล้วนๆออเรีย
บ้านเราไม่ต้องซื้อดีอ่ะ เพราะว่ามันมันเล่นพังเร็วมาก อาโบมันจะชอบด้าม
อัลโบคือเล่นเอาแบบของดีแค่ไหนแต่เล่นด้ามครับ
ใช่
ส่วนออเรียกับไทคอน
ไทคอนนะเล่นทุกอย่าง
ไทคอนเล่นทุกอย่าง
เน้นเน้นเข้าร่วมเน้นสนุก
แต่แต่แต่ชอบที่สุดเป็นรู้สึกจะเป็นขนขน
เฮ้ย
นก เฮ้ย ซื้อไหม
ไอมือชอบ เฮ้ยมีเสียงด้วย
เออ ไอมีเสียงเนี่ยมือชอบ
เอาสองอัน
ปลาปลอม อันนี้เราน่าจะเคยเห็นกันแล้ว นี่ก็เป็นของหมา เอาไว้รับสมองหมา อันนี้ก็มี อันนี้เหมาะกับหนิมมาก สนิมแบบเอาออกเก่ง
ไม้มันดูแข็งแรงดีอะ แต่คิดอยู่ว่าเอากลับยังไงวะ เอาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปหาทางลง
ทุกคนนี่เพิ่งเข้าเข้าเข้ามาได้ประมาณสิบนาทีได้
ของหมาของแมวตัดสินใจเร็วมาก
ดูของ
คนอื่นเขาน่าจะไปช้อปปิ้งเน้นช้อปปิ้งไงแต่เราไม่ได้เน้นขนาดนั้นแต่เราไม่ได้เน้นขนาดนั้น
夕空の赤と長く伸びた影、いつの間にか二番星。誰のため、そして何のため。
อันเนี้ยดีมากทุกคน
ทำไมอ่ะ
ไอ้หนิมอะมันชอบแบบนี้ เพราะว่ามันหมามันชอบกัดแล้วบางทีมันหมั่นเคี้ยวใช่ไหมแล้วมันก็จะชอบกัดขาด
เหมือนเขี้ยว เออ
แต่เนี้ยคือมันแบบมันสู้มือมันหนาดิ
ไหนไหนขอหน่อย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหมาอย่างเงี้ยหมาชอบ
อ๋อแข็งแข็งหนาๆเลย แล้วตัวอื่นอ่ะ เดี๋ยวคุณสงสัยว่าเราตัวอื่นๆไม่ได้เหรอคะ
ก็จะซื้อเป็นสายจูงเป็นอะไรแทน
หมาเด็กๆอ่ะที่เล่นของเล่นก็จะมีแค่เหลือแค่สองสามตัวที่
วันนี้มันปี๊บหมดเลยมั้ง
เพราะตัวอื่นเขาโตไปหมดแล้วไม่เล่นแล้วนะครับ
ตอนนี้มัน
ปกติส้มจะมีของเล่นที่แบบ ยี่ห้อที่ซื้อประจำนี่ใช่ไหมที่มันทนทนอ่ะ
คิงคองอ่ะ คิงคอง
เออเพราะว่ามันทนสุดใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าในนี้ไม่มีเลยนะ ของญี่ปุ่นล้วนเลย
ของโปรดไอ้อ้วน
เออของแต่ว่าเออ
แต่ไม่ให้แท้แล้ว
เดี๋ยวฟันไม่เหลือ ก็ไม่เหลือแล้ว ขนมหมามีอะไรบ้าง
มันจะเป็นเนื้อเป็นเนื้อล้วน
หูย
อยากกินเลยอะ
อันนี้คือ น่ากินมากอ่ะ เนื้อ อันนี้น่าจะเป็นหูนี่นี่หูหมูนะครับ คือไม่ใช่มีแค่เนื้อสัตว์อย่างเดียวนะ นี่มี ผลไม้ด้วยนะ พวกฟักทอง ผักมีพวกผักอะครับ อันนี้อันนี้คอนโดแมวทุกคนมาให้ดูคอนโด ผมว่าเก๋ไงปกติคอนโดจะเป็น ไม้ใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นแบบ พลาสติกอะ แล้วมันเป็นเสาเดี่ยวเลยนะ เสาเดี่ยวจากข้างล่างขึ้นไปเลย สูงนะเนี่ย สูงกว่าผมอีกอะ ผมสูงประมาณประมาณนี้ ที่มันอยู่ได้เพราะว่ามัน มันค้ำ ยันฝ้าเลยไง มันเป็นเสายันฝ้าอะไรเงี้ย เออ ก็เป็นดีไซน์ที่ดีนะครับ แต่มันเอากลับไม่ได้อะใหญ่เกิน นี่ทุกคนมาดูชาม ตรงนี้โซนชามหมานะ โอ้โห โคตรเก๋อะ ชามยี่ห้อ ไอ เค เอส ของโตเกียวนะครับ ก็จะเป็น ไม้แล้วก็วางบนเอาเซรามิกวาง ไฮโซโคตรอะ อันล่างนะครับเป็นแบบเซรามิกสีแบบน่ารักอะ เหมือนเป็นถือว่าเป็นของแต่งบ้านได้อะ เอาตั้งไว้อย่างเงี้ย แต่ว่า ขนาดก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยใหญ่มาก ใช้กับหมาเราไม่ได้เพราะว่าหมาเราต้องชามใหญ่ๆนะครับ หมวดแบบเครื่องแต่งกาย
หาปลอกคอ
อันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้สายจูงที่เราใช้ยี่ห้อนี้เลย High Five Dog นะครับ ถ้าหลายคนสงสัย
มันดีมากมันทนมาก
แล้วก็ดูดีอ่ะนะแต่ว่ามันเป็นงานละเอียดนะ
คนถามเยอะนะ
นะ ดูดูราคาฮะ ประมาณ สามพันเส้นประมาณสามพันบาทอะตรงนี้ก็เป็นโซนปลอกคอ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อเดิมที่ใส่ ปลอกคอก็ของเก๋ๆเยอะนะครับ คือด้วยความที่เป็นห้างในโตเกียวด้วยอ่ะ เขาก็จะมีความ selected มาประมาณนึงอ่ะ แบบเลือกของแบรนด์เก๋ๆมา เออ ถ้าเกิดใครจะมาชิบูย่านะครับ โตเกียวก็แวะมาที่นี่ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสายจูงก็มีให้เลือกหลากหลาย เยอะมาก ไอ้นี้สวยว่ะ อันนี้สวยว่ะ นอกจากหมาแมวก็จะมีโซนฝั่งของปลาด้วยนะทุกคน ไม่ใช่มีแค่หมาแมว นี่รู้สึกจะขายตู้นะ ก็ฝั่งนี้ก็เป็นโซนนกนะ แล้วก็หนู แต่ว่าเราไม่รู้เลยอ่ะ ก็ไม่ได้ไปแล้วกันนะครับ ฝั่งนั้น ส้มคือแบบ active มากอะตอนเนี้ย หยิบมับมับมับอยู่นะครับ อืม เต็มตะกร้าแล้ว จะเอาไปยังไงอ่ะ ก็คือต้องลงไปข้างล่างแล้วไปซื้อกระเป๋าเพื่อเอาไปใส่ อีกทีนึง
มัน
เพราะกระเป๋าเต็ม
อันเนี้ยน่ารักแต่ไม่มีไซส์หมาเรามันเป็นผ้าร่มอะ
อะไรเหรอ
เอาใส่ถ่ายรูปน่ารักน่ารักน่ารัก พี่ตามใส่สีแดงขึ้นไงก็ยังคิดอยู่ว่า
เออ เอาดิ ซื้อดิ
จะไปดีไหมแต่หนังมันดีมากเลยอะ
ปลอกคอหนัง
ห้าสองแปดศูนย์เท่าไหร่
ไม่แพง เอาห้า ห้าสองศูนย์ แพง พัน พันกว่าบาท ไม่แพงหรอก ก็มันเป็นหนังแท้ งานมันดี
อืม สีมันสวยมากเลยอะน่ารักอะ
ใส่แมวได้อยู่หมาเราไม่ใส่ไม่ได้
อืมนี่มีชุดกันฝนด้วยว่ะ
เออเท่ดีว่ะ
เอาสีอะไร
ทุกคนอันนี้ product นี้เจ๋งมาก สมกับเป็นญี่ปุ่น Inside คือแมวชอบเปิดลูกบิดเองนะครับ อันนี้เป็นที่กันเปิดลูกบิดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบที่กันประตูเปิดนะครับ เนี่ยนะครับ กันประตูปิดก็ได้อะไรอย่างนี้ คือที่สวนสาธารณะญี่ปุ่นอ่ะเขาฮิตอันนี้มากทุกคนเว้ย นี่ ปลอกคอไฟ เราต้องจัดปะวะ ส้ม
อืม
อยากได้อ่ะ
ว่าจะไม่ทักแล้ว
<laughs> ชอบอะเวลา
เอาสีอื่นไม่ได้เหรอ
สีอื่นก็ได้แต่ว่าแบบอยากมีไฟอะ คือจริงๆผมเคยมารอบก่อนหน้าที่หนึ่งแล้วนะทุกคน เอ่อ เมื่อ สามสี่ ปีก่อนนะครับ ผมรู้สึกว่าของมันใหม่หมดเลยอะ ถ้าเกิดใครจะลองมาก็มาได้เลยนะ ของไม่ซ้ำเดิมเลยอะ ของใหม่หมดเลย แล้วทำให้ตื่นเต้นมาก ของเล่นหลากหลาย แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ ผลประกอบการวันนี้ กดอย่างไวนะครับ ด้วยความเร็วสูง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าทั้งหมดนี้จะเสียไปเท่าไหร่ ทั้งหมดเท่าไหร่
สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
ก็ประมาณเกือบหมื่น หมื่นหมื่นบวกลบประมาณนี้
คนอื่นเขาน่าจะไปช้อปปิ้งเน้นช้อปปิ้งไงแต่เราไม่ได้เน้นขนาดนั้นแต่เราไม่ได้เน้นขนาดนั้น
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันดีกว่าว่า เดี๋ยวตัดไปที่ไทยนะครับว่า หมาจะดีใจกันหรือเปล่าหมาแมวจะชอบกันหรือเปล่ากับของที่เราเลือกให้ไปดูกัน หมาลืมของจริงอ่ะ โอ้โห
ไอ้มือจำไม่ได้ อะ อะไรกรีดทำไม พยายามจะไม่เบียวกลูต้าเพราะว่า กลูต้าดีใจมากไม่ได้ อุ้ย ไอ้มือมึงดีใจกับแม่เหรอไอ้มือจำไม่ได้ นี่นี่โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดินถีบแม่ โอ้ยเดิน อุ้ยโกรธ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 อะไรล่ะ ยับ เวลามันไปนานๆแล้วมันชอบโอ้ยเดิน
โอ้โห
อุ้ยคนยังนิ่มอ่ะ
สนิมสนิมนิมดีใจอ่ะ
เนาะ
นิมดีใจอ่ะ
อือหืออาบน้ำอาบน้ำหอมเลยวะให้อาบน้ำให้หอมจัง
เห็นภาพปะ มันสวยอ่ะ เขาคิดถึงป้ามากเลย แปดโมงนะครับเพิ่งมาถึงบ้าน
รอกระเป๋านานมาก
หมาดีใจกันใหญ่เลย เอาของฝากมาให้ใครอยากได้อยากของฝากบ้าง อืมดีใจเก่งเหลือเกินเลยฮะ มา หลังจากที่ซื้อของ
เอา
pet shop มานะครับเดี๋ยวเราจะ เอามาฝากหมาฝากแมวกันว่ามีอะไรบ้าง ฝากคนไปแล้ว
เปล่าแชมเปี้ยน
สนิมกับ merle มาเช็คตั้งแต่เช้าแล้วนะ แล้วก็เนี่ยตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นก็คือแบบรอให้เปิดกระเป๋า มาแล้วหนึ่งครับมาแล้วมาแล้ว
ใคร เอานี่เหรอ เอาไหนเดี๋ยวพึ่งแป๊บนึง
เล่นเอาอะไรอะ เพื่อนนักร้องเหรอฮะ ฮะ
นั่งลง
โอ้โหมีกี่อันมีเอาซื้ออะไรมาบ้างอะของของอันนี้อันนี้ของเล่นนี่ตั้งใจดูเว้ย
เยอะ มีของแมวด้วย ไอ้เมอร์นี่ไม่ใช่ไม่ของแมว อืมเสร็จไอ้เมอร์
เสร็จไอ้มือ
ไหนนั่งลง
<laughs> พูดเป็นเสียงเดียวกัน
นั่งลง
ไอ้หนิมเอาทุกอันน่ะ
เรียงคอ อ่าไป
อะไรได้อะไรไปหนิมได้อะไรไป
บอล
ได้ลูกบอลอ่ะไม่เอาเฮ้ย
ยังยังไม่ถูกใจ ยังไม่ถูกใจ
โอ้โหเปลี่ยน
อ๋อถูกใจนะ
เอานกอินทรีแทน นกเหยี่ยวนี่มีปี๊บ
โอ้ เนาะ
ส้มเลือกมาให้ไปอีกแล้วครับมือชอบลูกบอลครับไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เอาไป ข้ามมาโชว์โหนกอินทรีญี่ปุ่น ไอ้นี่เน้นสะใจแล้วเด่นนะมีของเด่นมีอะไรบ้างอะ
เอ้ เด่นได้กินเปล่า
โอ้โห
กินไหม
ล่ำ
อุ้ย
ล่ำมาดูเร็ว
หอมมาก
ล่ำมา นวลแม่จ๋า ชิ้นไปดิชิ้นไม่ไปหาแม่ไป
ไปมา
ชิ้นไปหาแม่ไป
โอ้ค่อยๆใจเย็น
โอ้โห นี่ปลอกคอพี่ต้าสีแดงโอ้โหดูจิน
นั่งไม่ นั่ง
ดูจินทำเลย โอ้โหไปญี่ปุ่นมามีอะไรบ้างเหรอแม่
นั่งลง
โอ้โหน่ารักเห็นไหมพี่ต้าใส่สีแดงขึ้น เออน่ารักก็เฮ้ยเหมือนสมัยสาวๆเลยเนี่ยไหนนั่งลงนั่งลงหน่อยมาแล้ว โอ้โอ้โหรีบนั่งเลยอ่ะโอ้โหตาตาประกายเลยอ่ะ
เอาไหน เอาไหน
เอาลูกไหนเอาลูกไหน เลือกไม่ถูกอ่ะแม่
เอาเร็วเอาเอาไหนนานเกินเอาเอาไหน
โอ้โหอันใหม่มาอีกแล้ว เทมปุระ เอาอันไหนแล้วทีเนี้ย
อ๋อเออมันไม่ไม่เคยไม่เคยให้มันเยอะขนาดนี้ต้องให้มันทีละชิ้นหมด
เลือก ลองลองทุกเสียงเลยนะ
เอาไปเอาไป
ว่าชอบอันไหนสุดด่วนจะชอบเบอร์เกอร์สุดกายังไม่ออกเลย
เอาไหม มือเอาไหน มือได้หมดมือเอานี่ก่อน นี่แดง
เออเมอไป
มีมี
โอ้โหอะไรอ่ะ เมอ โอ้โหเมอไหน
ตกแมวแม่เอาทีละชิ้นเลยเอาไปทีละชิ้นไม่ได้
วุ่นวายมากเป็นพิงโบลิ่งไหม โอเร่จอง
โหลดใต้ท้องเครื่องมา
นี่ไม่ใช่กระชับปองนะ โอ้โห น้ำมันเคี่ยวหวา ได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บอยู่ข้างหลังไหมนู่น นู่น เนียม มานี่มันมานี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเอาอันอื่น
ค่อยๆ
ขับมาเออขับมาเร็ว โอ้โหเนี่ยเนี่ยมาเอาอันอื่นไง
โอ้โหเด่นน้ำลาย
โอ้มันเยอะเกินอ่ะ
พี่ยอดเสื้อเปียกหมดเลยอ่ะโอ้โห หยด
แล้วดูล่ำ <laughs> ตายิ้มหวานหน่อย เอาของเล่นไปให้แมวกัน
อันมือไหน
ไป
มาแล้วพี่ยอด
มาแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวเขาเห็นแล้ว
โอ้ย นี่ดูนะทุกคน
โอ้ยคิดถึงจังเลยจำแม่ได้ปะเนี่ย
ใครอยากได้บ้างตัวนี้ของใครของออเรียใช่ไหม ของออเรียออเรียชอบที่มันมีอะไร
มันเนี้ยอันเนี้ย
มันมี
เอออันเนี้ยอันเท่ากันเนี้ย
อันนี้ออเรียใช่ไหมเนี่ยออเรียใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยไอ ออเรียยักษ์ นี่ออเรียเล่นโชว์แล้วไทไทคอนก็โชว์
ไอ้มา
อ่ะอีกอันนึงของอโบอโบชอบเล่นด้ามใช่ป่ะ ส่วนเนี้ยของแมวเมอใช่ไหม พูดยังไม่ทันขาดคำ
แล้วนี่มันจะแอบข้ามลงไปข้างล่างนะ
ขโมยไปกี่ชิ้นแล้วเหอะของแมวเนี่ย อันนี้แม่กดกระชับปองมาให้ โอ้โหน่ารักว่ะไหนดูดิ
เฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยใส่พอดีเลยอ่ะ
โอ้โห บักข้าวเหนียว
ไอเมอร์ของพี่เขา ซื้อมาต้องแพง
โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่
ซื้อมาต้องแพงเล่นนี่ดาว
เล่นดาม นี่ โอ้โห ชอบมันใหญ่เลย
เนี่ยเนี่ยได้ไหมนะความเอาใจใจแต่เด็กอะเราอะเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยนั่นเข้าปากเลย
วุ่นวายเนาะ โอเคครับทุกคนก็จบ อี พี นี้ด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับ ภาพหมารอของฝาก
ขยะ เหมือนกองหน้าคนกองขยะ
จากเพทช็อป เนี่ยดูดิทุกคน โคตรฮาสรุปก็คือคนที่ถูกใจสุดคือใคร นี่นะครับ นี่ ถูกใจสุด มหึหมาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมมหึหมา Japan เจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มไม่ค่อยตรงนะครับ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย คนจะกลับแล้ว เจอกูต้า นี่ หางม้วนด้วยเห็นไหม ซื้อกลับเลย จริงๆมันเป็นอากิตะนะ แต่ว่าแบบ คือคล้ายกูต้ามากเลยอะหางม้วนอะไรอย่างเงี้ย หา หาตุ๊กตาแบบนี้ยากก็เลย จัดเลยหนึ่งตัวนะครับ เต็มแล้ว ของเต็มแล้วแต่ว่าก็ จะเอาขึ้นเครื่องไป
ห้าหกหกพันค่ะ
ใช่
ห้าสิบเยน
ร้านนี้ของน่ารักมาก เดี๋ยวให้ดู อืม มีแต่หมากับแมวนั้นเลย อันนี้ที่หนีบแบงค์เป็นลูกหมาโกลเด้น กระเป๋า ใส่ดินสอ นี่ทุกคนอันนี้หนูหนูแฮมสเตอร์ หนูแฮมสเตอร์นอนแบบอยู่ในกองผ้าโคตรน่ารักอะตัวมันเริ่มเลยดูของอันนี้ของ ของทั้งหมดที่แพ็คไว้ ก็คือต้องเอาขึ้นเครื่อง นี่เมื่อกี้แอบเปิดกระเป๋าแป๊บหนึ่ง ดูดิ ความขี้ขโมยของมือ ไวมาก อันนี้แม่กดมาได้เลยนะเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
เออ ขอ หนูขอ มันไม่ได้มันเล็กเกินลูก เดี๋ยวหนูเอาอันใหม่ได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวหนูเอาอันใหม่ได้ไหม เถอะหน้า เดี๋ยวพ่อเปิดอันใหม่ให้ เออ ขอไปนอนก่อน